ตอนนี้เรามาลองใช้งานจริงนะครับ หลังจากที่ฝึกซ้อมในสนามมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปฝึกการกะในกรวย ตรงไปนะครับ ฝึกการเลี้ยวนะไปเลี้ยวขึ้นกรวยฝั่งข้างหน้านู้นเด้อ ไม่จำเป็นไม่ต้องเร่งคันเร่งไปเรื่อยๆ เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งเด้อ ตอนนี้เราเหมือนกับการสอบนะครับ หลังจากที่ฝึกมาแล้ว 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มาฝึกการใช้งานจริงนะครับ ของการเลี้ยว การกะเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นถนนใหญ่นะครับ เราก็ ฝึกให้หมดแล้วนะครับ ฝึกการควบคุมให้หมด จนแบบเก่งจนอะไรทุกอย่างผ่านมาหมดแล้วก็ยังมีเก่งบ้างครับ ตอนนี้ก็จะต้องปล่อยแล้วนะครับ มาดูการกะนะครับ ในการเลี้ยวเข้าช่องแคบครั้งแรก ในการกะด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้มุมอย่างนี้ท่านจะได้เห็นชัดเจนนะครับ พอปกติผมถ่ายแต่อยู่ข้างในมันจะมองไม่เห็นนะครับ มาอยู่อย่างนี้จะได้รู้ว่าเขาเบี้ยวไปทางไหน มันจะชนอะไรนะครับ ต้องสังเกตให้ออก นะครับ ช้าๆพอสุดกลวยแล้วถอยหลังกลับเด้อ นี่แค่พื้นฐานนะครับ พื้นฐานแต่ละคนทำเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงที่ทักษะนะครับ การกระทำไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนเราก็ไม่เท่ากันจริงๆครับ ต้องฝึกให้รู้จริงๆครับ ดูอย่างเดียวไม่เข้าใจนะครับ ดูอย่างเดียวเหมือนจะง่ายนะครับ แต่พอมาลองทำดูนะครับ ดูครับว่าจะถอยหลังกลับมาได้ไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับ อย่าว่าแต่ถอยครับ ตอนนี้เดินหน้าตรงก็ยังไม่ตรงแล้วนะครับ เบี้ยวแล้วนะครับ แต่ก็ต้องฝึกคนขับก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พอตัวเองเบี้ยวเวลาถอยก็จะแก้ปัญหายาก บางคนนะครับไม่รู้ซ้ายไม่รู้ขวา แก้ไม่เป็นก็ถอยไม่ได้นะครับ อันนี้ฝึกให้ลองใช้ดูแล้วนะครับ ว่าจะแก้เป็นไหมนะครับ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะครับ ใช้พวงมาลัยผิดข้าง บอกไปแล้วนะครับ เวลามีปัญหาอะไรให้เดินหน้าใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะคิดถูกหรือเปล่านะครับ บอกไปเรียบร้อยแล้ว คิดถูกนะครับ ดูนะครับว่าจะ ใช้พื้นฐานที่เรียนรู้มาสอบในการสอบ ในการถอยหลังตรงทรงตัวได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นแค่พื้นฐานนะครับ ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นนะครับ อันตรายนะครับ แม้แต่ครั้งที่2ก็ยังถอยไม่ได้นะครับ นี่ขนาดฝึกมาแล้วนะครับ3ชั่วโมงแล้วแต่พอมาสอบจริงๆนะครับ นี่คือผลนะครับ3ชั่วโมงแล้วนะครับ ของวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้เริ่มตั้งแต่บ่าย2โมงก็2ชั่วโมงกว่าไม่ถึง3นะครับ แต่เรียนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันก่อนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อีกนะครับ นี่แม้แต่ครั้งที่4ในการถอยก็ยังถอยไม่ได้นะครับ นี่แหละนะครับ ต้องดูตัวเองก่อนว่าตัวเองจะเรียนเท่าไหร่จะเรียนกี่ชั่วโมงนี่คือผลนะครับพอเราทำได้เราถึงจะปล่อยว่าผ่านนะครับ4รอบยังไม่ได้นะครับยังไม่สามารถถอยหลังตรงไปอย่างนี้ได้นะครับ มาดูกันนะครับรอบที่5ที่6ก็ว่ากันไป มันพวงมาลัยไม่ตรงมันยังไงจะถอยตรงได้ยังไงนะครับเราดู นะครับนี่ให้เห็นจะชัดนะครับตอนนี้ ให้นักเรียนได้ฝึกใช้ความคิดของตัวเองนะครับไม่ใช่ให้ครูบอกอย่างเดียวนะครับ ก็ยังถอยไม่ได้อยู่ดีนะครับก็จะชนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ ถ้าถอยต่อก็ชนนะอย่าถอยต่อครับอย่าถอยต่อบอกแล้วว่าอย่าถอยต่ออย่าถอยต่อ ให้เดินหน้านะครับทำไมตัวเองถึงถอยไม่ได้รู้ไหม เพราะตัวเองเดินหน้าแล้วตัวเองไม่คืนพวงมาลัยให้มันตรงมันก็เลยเวลาถอยมันก็ถอยไม่ได้เพราะว่ารถมันไม่ตรงไหม เอาพอ พวงมาลัยตรงหรือเปล่าเช็คด้วย เราเช็คก่อนถอยว่าซ้ายกับขวาบอกไปแล้ว ซ้ายกับขวาเอามาใช้งานจริงได้แล้วตอนนี้ฝั่งไหนห่างเวลาถอยให้ปรับตั้งแต่ตอนที่เราถอยเลย ถอยครับถอย เนี่ยมันใช้ผิดตั้งแต่ทีแรกอ่ะมันก็จะชนเหมือนเดิมแหละครับมันก็สังเกตไหม5รอบแล้วยังไม่สามารถถอยได้แม้แต่กลวยเดียวยังไม่ได้เป็นเพราะความเข้าใจผิดของตัวเองไงทำไมถึงจะหมุนขวาล่ะ ขวามันจะชนอยู่แล้วเดี๋ยวเบรกก่อนใจเย็น เดี๋ยวผมจะทำความเข้าใจให้นะครับซ้ายขวามันเป็นยังไงนะครับนี่มาดูฝั่งนี้ฝั่งขวาคนขับเนี่ยมันจะชนฝั่งนี้นะครับนี่ทำไมเราถึงจะต้องหมุนพวงมาลัยมาฝั่งนี้ ลองหมุนมาเอาลองหมุนมาหมุนมาฝั่งนี้ดูหมุนฝั่งนี้ครับหมุนมาฝั่งนี้หมุนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะชนเห็นไหม หมุนมาอีกหมุนมาหามันนี่แหละให้มันชัดเจนว่ามันจะชนก็อยากไปต่อเห็นไหมพอครับแบบนี้อย่าพยายามไปถอยต่อเพราะว่านี่ถ้ามุมอย่างเงี้ยดูจากตรงนี้เห็นไหมว่ากลวยหายไป หายทุกกลวยนั่นหมายถึงเรียบร้อยมี10เสาก็ชน10เสาให้เดินหน้าตรงไปก่อนแก้ปัญหาตัวเองก่อน อันนี้เราเหมือนกับว่าจะสอบจริงครับซ้ายไปให้มันห่างไปนั่นแหละเดินหน้าไปคืนขวาด้วยครับอย่าใช้อย่างเดียวคืนให้ตรงนะไม่ใช่เป็นการตั้งใจอย่างเดียวนั่นแหละถูกต้องครับนั่นละถูกต้องตั้งให้มันดีๆนั่นแหละ คืนด้วยเดินหน้าไปอีกให้รู้สึกว่ารถตรงก่อนคืนครับพวงมาลัย คืนซ้ายคืนซ้ายให้รู้ได้ว่ารถตรงเป็นยังไงครับไม่ใช่เดินหน้าไล่อย่างเดียวไม่รู้ว่าพวงมาลัยตรงเป็นยังไงเดินไปจนกว่ารถจะรู้ว่ารถตรงครับเดินหน้าไป นั่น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 เห็นไหมล่ะครับหนักไปทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ นี่คือผลนะครับนี่คือผลของการเรียนแล้วเก่ง เห็นไหมทำไมถึงทำตรงไม่ได้ล่ะ ทำไมมันเบี้ยวฝั่งนี้เนี่ยรู้ไหมว่ามันเบี้ยวมาฝั่งนี้ นั่นแหละครับถูกต้องถูกต้องไม่เป็นไรคืนด้วยใช้แล้วอ่ะ ให้ใส่รายละเอียดความรู้สึกตัวเองเข้าไปด้วยอย่ามานั่งหมุนพวงมาลัยเล่นเด้ถ้าเราหมุนเล่นมันก็พุ่นละลงข้างทางพุ่นละ ขยับรถแล้วสังเกตหน้ารถด้วยมันเบี้ยวไปทางไหนแน่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงเป็นอย่างนี้ครับมันถึงจะใช่ เอาอีกแล้วครับใช้เยอะเกินอีกแล้ว ก็เบี้ยวอีกแหละ นี่แหละไปครับเดินหน้าไปอีกจนกว่าจะรู้อ่ะ นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง เอาละครับพอแล้วถอยหลังมาให้ได้ทีนี้ขนาดเดินหน้าก็ยังยากนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ปล่อยให้อยู่คนเดียวนะครับหลังจากที่เรียนรู้มาแล้ว เฉลี่ยชั่วโมงก็5นะครับชั่วโมงที่5นะครับ ใช้ช้าครับอย่าใจร้อนช้าๆ ดูดีๆดูดีๆอย่ามั่วครับอย่ามั่วดูดีๆ บอกไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เอาให้รอดสั่งไหนห่างปรับเข้าหาฝั่งนั้น ใช้แล้วคืนด้วยไม่ใช่แช่ไว้นานเกินไป ดูนะครับว่าจะรอดไหมรอบนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับ มาดูว่าจะสามารถผ่าน5กลวยได้หรือเปล่านะครับ ชัดเจนว่าปลอดภัยนะครับดูนะครับ ก็น่าจะรอดนะครับ นี่นะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับสำหรับมือใหม่นะครับครูต้าไม่ปล่อยง่ายๆนะครับจนกว่าท่านจะทำได้นะครับถ้าท่านทำไม่ได้ผมก็ปล่อยไม่ได้ครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขับเป็นนะครับ ไม่มีเงินจ่ายก็ไม่เป็นไรครับสอนเหมือนเดิมครับ <laughs> สอนในชั่วโมงที่ท่านเลือกมาครับใช้ให้คุ้มค่านะครับเลือกมากี่ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็สอน8 ชั่วโมงภายในนั้นนะครับถ้าเป็นก็ไปสอบใบขับขี่นะครับถ้าไม่เป็นก็เพิ่มชั่วโมงเรียนจนกว่าจะมั่นใจปลอดภัยนะครับ ดูไว้เรื่อยๆครับเพราะแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มเหงื่อแตกแล้วล่ะครับปากๆแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ระยะ เวลาก็ มัน เวลาก็ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ถอยไปเรื่อยๆก็เบียดฝั่งขวาไปเรื่อยแล้วก็ชนครับ เห็นไหมครับว่าชัดเจนนะครับมันทำไมถึงถอยไม่ได้นะครับไม่เป็นไรก็ต้องฝึกกันนะครับแต่ว่าตรงนี้พลาดได้นะครับแต่ข้างหน้าพลาดไม่ได้แล้วปรับรถให้ตรงครับอย่าเดินหน้าเฉยๆครับปรับให้ตรงด้วยรู้สึกใส่ความรู้สึกตัวเองเข้าไปด้วยไม่ใช่มั่วครับเดินมาแล้วก็ใส่ความรู้สึกว่ามันต้องอยู่ยังไงนะครับไม่ใช่ว่าตั้งใจจะให้เบี้ยวอย่างเดียว คืนความสุขให้ตัวเองคืนซ้ายไป ซ้ายไปนั่นแหละ หยุดรถ ถอยหลังต่อไป จะผ่านอยู่แล้วเหลือแค่2คู่กลวยเอง ดูดีๆครับดูดีๆอย่าไปนั่นเกินไปอย่าไปตั้งใจเกินไปค่อยๆคิดครับไม่ต้องรีบ นะดูนะครับจะผ่านอยู่แล้วนะครับแต่มันจะผ่านไปได้ไหมนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอหมดกลวยแล้วก็ไปไม่เป็นครับ เบี้ยว พอหมดกลวยแล้วดูไม่เป็นนะครับ นี่เป็นการปล่อยครั้งแรกนะครับเป็นการปล่อยให้อยู่ด้วยตัวเองนะครับแต่ก็ยังอยู่ในการควบคุมด้วยสัญญาณมือก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็จะต้องเข้าไปฝึกอีกนะครับ จนกว่าผู้เรียนนั้นจะขับได้นะครับนี่มาดูรอบต่อไปนะครับ นี่คือการเดินหน้าตรงนะครับ เป็นการกะแรกๆก่อนที่เราจะไปเข้าบ้านตัวเองจะไปเข้าซอยต่างๆเดินไปหยุดแล้วถอยหลังกลับมานะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมาชนบ้างมันก็จะมาเบียดบ้างมาซ้ายขวาบ้างนะครับดูชัดๆนะครับ แค่หยุดรถไม่ตรงเวลาถอยหลังก็เบี้ยวเหมือนกันนะครับมือใหม่แก้ปัญหายังไม่ได้ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับครูต้าเดี๋ยวไงผมก็จะ ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบสไตล์การสอนของครูต้าติดตามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับหลังจากวันนี้เราเห็นแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นนะครับผ่านคู่กลวยแรกมาได้นะครับ อย่ามั่วครับมองดีๆมองดีๆมองคู่กลวยดีๆ ถอยต่อครับไม่มีการเดินหน้ามันผ่านมาแล้วถอยต่อไประยะไกลเยอะใช้ผิดครับพวงมาลัยใช้ผิด ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลงคลองแน่นอนครับดูจากการที่หมุนตูดรถนะครับมันรู้ว่ารถมันเพี้ยนไปทางโน้นก็ยังหมุนไปทางโน้นอยู่เนาะ เนี่ยดูนะครับตั้งใจหมุนมากนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็จะลงคลองนะครับเนี่ยดูพอแล้วเดินหน้าใหม่ เห็นไหมรอบนี้หนักนะครับหนักมากด้วยนะครับดู แทนที่จะอยู่ในช่องกรอบแบบตรงๆอย่างนี้นะครับ ตูดรถจะลงไปนู่นแล้วนะครับไม่เป็นไรฝึกต่อไป เดี๋ยวก็ไปเบียดตรงนั้นอีกนะครับโอ้พระเจ้าจอด นี่คือผมแต่ละวันผมต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะต้องแก้ให้ได้ด้วยนะครับจนกว่าเขาจะขับรถเป็นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะครับคนที่ไม่เป็นก็คือไม่เป็นแหละครับติดต่อเข้ามาเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่ปวดหัวมากนะครับเวลาไปให้คนอื่นสอนแล้วผมมาตามแก้ด้วยนะครับประเด็น